ได้กลิ่นอยู่ไหมคะ ได้กลิ่นแหละ ยาดมชาลาลี่ สูตรที่ลึกไปถึงขั้วปอด <laughs> ดมด้วย โอเค นี่ สภาพเฮ้ยทุกคนนี่หนูไม่ได้ทำมันเลอะหรือว่าอะไรเนี่ย คือมันเปิดมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เฉยๆเป็นแบบสมุนไพร สูตรทีโล่งจมูกเลยจ้าจริงค่ะ ก็คือช่วงนี้ติดยาดมพกยาดม เพราะว่า อยาก <laughs> ยังได้กลิ่นอยู่ไหมนะ เพราะเหมือนวันนี้แบบเขาก็มีการสอบถามกันใช่ไหมแบบพวกพี่ ทีมงานอะไรเขาก็แบบมีอาการอะไรไหมอย่างเมื่อกี้ลงไปข้างล่างก็เจอพี่ AR นั่งอยู่ข้างล่างก็แบบเขาก็ถามว่าแบบมีอาการอะไรไหมเขาก็เล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นแบบ เหตุการณ์มันเป็นมายังไง ยาดมกลิ่นแก่มากดมทีนึกถึงคุณยายเฮ้ยคุณอย่ามาบูบูบู คุณอย่ามาบูบี้ยาดมชราลี่ขอร้อง อันนี้เฟ้นกันมาอย่างดีคัดสรร ออดิชั่นจากยาดมทั้งหมด10กลิ่น ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ center คืออันนี้ มันไม่กลิ่นแก่นะทุกคนมันวัยรุ่นอยู่นะ หรือมันแก่ ก็ไม่นะ มันมีความเปรี้ยวๆมันมีความแบบหอมสมุนไพรเย็นๆแต่ก็มีความเปรี้ยวๆแบบซาบซ่าสดใสวัยรุ่นซาบซ่าน่ะ อย่ามาทำหน้าตาดีแถวนี้ค่ะเราใจสั่นเฮ้ย ทำไมใจสั่นน่ะ อ้าวมีอาการ ยาดมไหมคะยาดม กลิ่นตัวหรือเปล่าคะที่เปรี้ยวๆเฮ้ยจะบ้าจะบอน่ะ กลิ่นตัวดิฉันไม่ได้เปรี้ยวนะคะ กลิ่นตัวดิฉันหอมนะจ๊ะ หอมหวานหอมหึง